ดู ซึ่งเบลอิกึอยู่ไหน เดี๋ยวต้องไปดูนะครับนะ สี่ทุ่มครับยังไม่นอนฮะ
ก็ไล่รถพี่ไล่รถช่วงนี้ติดไล่รถมากเลยครับ
แถวบ้านสงสัยไหมฮะ โอเคครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะ เหมือนว่าจะเมาเลยแต่ง่วงนอนครับคือหน้าคือง่วงนอนตื่นตั้งแต่แปดโมงครับนอนตีสามตื่นแปดโมงครับมีหลายคนเรียกร้องเข้ามาเยอะมากว่าไปถ่ายพี่เบียวหน่อย นะเบลอิกึนะ ผมก็มาเลยไม่ไม่ได้มาถ่ายนะคือมานอนเลย <laughs> คือมานอนเลยตอนเนี้ยแล้วก็เจ้าตัวไม่อยู่แล้วตอนนี้ผมอยู่อยู่ห้องห้องของเบียวนะครับเป็นห้องที่เอาไว้ทำงานตัดต่อนะครับนี่ ดูคอม คอมเทพนั้นเอาไว้เล่นเกมนู่นคอมตัดต่ออุ้ยตรงไหนวะตรงนี้นะฮะแล้วก็คืนนี้ผมก็นอนที่นี่นี่ เบลเขาจัดเตรียมไว้เรียบร้อย ผมก็เอาของมานะครับเพิ่งมาถึง นะฮะเรามาดูครับตอนเนี้ยมันเป็นเวลากี่กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยเสียงผมเปลี่ยนแล้วนะ คือไม่ได้นอนนะเสียงเปลี่ยนมากเนี่ย ดู ซึ่งเบลอิกึอยู่ไหนเดี๋ยวต้องไปดูนะครับนะเบลอิกึอยู่อยู่อยู่อีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องไปดูก่อน นะครับว่าเออตอนกลางคืนเนี่ยเขาทำอะไรกันนะครับโอ้โหขยันจริงไม่น่าเขาถึงดังไม่เหมือนผมเลยอินดี้ครับไม่อยากทำก็ไม่ทำเงี้ยนะครับ <laughs> ต้องรอคนดูบอกว่าเอ้ยพี่น้ำออกมาทำคลิปหน่อยเออนั่นแหละถึงจะมาทำ นะครับเดี๋ยวลงไปชั้นล่างครับตอนนี้ผมอยู่ชั้นสามนะครับ ดูนะครับ เดินลงไปจะ เอ๊ะลืมรองเท้ามาวะแป๊บหนึ่ง เอา <laughs> รองเท้าแป๊บหนึ่ง นี่ได้มาละรองเท้าคู่ใจ ไอแตะขอบฟ้ากาเช้า ออกมาครับเวลาสี่ทุ่ม โอ้โห ดู ลำบากลำบนไปอย่างยิ่ง เอาปิดยังไงวะประตู <laughs> ปิดยังไงวะนะ เออปิดประตู แล้วก็เอาลง มาดูอีกห้องหนึ่ง โอ้โหมาแล้วครับ เอาไม่หลับไม่นอนกันครับ นี่ เอาใครวะน่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องดูก่อน
ครับตัดคลิปก่อน
อ๋อตัดคลิปเหรอครับ
ตัดคลิปก่อนครับ
โอ้โห
สวัสดีครับผมช่อง YouTube ไปเช่หนุ่มจินซิ่งนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมเป็นน้องใหม่นะครับ
นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูเบลนะครับ
โอเคครับ
อันนี้พี่ชายของเบลนะน้องบินใช่ไหมครับนี่ครับโอเคทำอะไรครับตอนนี้ครับ
ก็ช่วยเบลอิกึไล่สเตอร์ครับผม
อ๋อนึกว่าจะไล่คนเดียว เรียกพี่มาไล่ด้วยนะครับ
ไล่ไปชิว
<laughs> โอเค
คอนเซปต์นะพี่น้ำผมบอกเลยนะมีบิลลี่ที่ไหนมีบรรลัยที่นั่น
อ่า อ่า เอาทำไมอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะบรรลัยตลอด ผมจะพยายามจี้ให้น้องๆมันเป็นฉายามัน
ฮะ สี่ทุ่มครับยังไม่นอนฮะ
ก็ไล่รถพี่ไล่รถช่วงนี้ติดไล่รถมากเลยครับ
แถวบ้านสงสัยไหมฮะ
ไม่มันไม่มันไม่ดังเลยพี่
ไม่ดังเหรอโอเคเดี๋ยวให้เบลอธิบายหน่อยฮะตอนนี้ก็น่าจะเป็นทุกคนก็รู้อยู่เนาะในช่อง
ได้ครับพี่ ใช่ครับตอนนี้รู้สึกจริงจริงจังนิดนึงพี่เพราะว่าเราอยากเราอยากรู้ด้วยส่วนตัวแหละพี่
อ่า
อยากอยากรู้ด้วยส่วนตัวเลยครับไม่มีไม่มีอะไรเลย
อ๋อ ก็จะเป็นการไล่สเตอร์กับท่อ
ครับเพราะว่า เพราะว่าน้องๆบอกว่าเอออยากเห็นพี่เบลทำรถเองบ้างแต่ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ถ่ายผมจะถ่ายตอนที่แบบว่าเฮ้ยบินอย่าโดนซ้ายหน่อยซ้ายต้องเอาออกให้หมดเลย มาได้นะรถกูอะ คือคือผมจะจริงจังนิดนึงเพราะว่าน้องๆบอกว่าให้แบบว่าลองทำเองเงี้ยพี่
ครับ
แต่ทีนี้พอเราไปรับปากน้องๆว่าเออผมจะทำเองนะคันนี้อะไรเงี้ยผมก็ต้องไล่หาเองนะพี่เพราะว่า
อืม
step มันไม่ตายตัวเพราะว่าหนึ่งน้ำหนักผมมันเยอะกว่าคนอื่นนะพี่
ใช่
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถแต่ละคันมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไล่ให้มันแบบว่า ให้เข้ากับตัวเรามากที่สุดน้ำหนักเรามากที่สุดแล้วก็เราคิดว่าเราจะไปวิ่งแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
คันนี้ผมคิดว่าผมจะทำเป็นแบบวิ่งแบบว่า แรงอาจจะ ไม่ไม่ไม่ดันมาปื๊ดแล้วก็ตันเลยอะไรเงี้ยจะไล่เป็นแบบยาวๆลึกๆยาวๆไปเลย
อืม อ๋อ
แต่ยังใช้เป็นเครื่องเดิมไม่แกะน็อตอยู่แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีแคมไม่มีกล่องไฟไม่มีลิ้นไม่มีทั้งสิ้นไม่มีใดๆอะไรทั้งสิ้น
อ๋อ อืม
ก็คือจะไล่แค่สเตอร์กับท่อ
อืม
ตอนนี้ผมซื้อท่อมาสี่ใบ
โอ้โห
ไล่ไปแล้วสองใบเหลือใบที่สองเนี่ยยังไล่ไม่สุดเป็นท่อผ่าหมกครับลูกลูกเดิม
คือ คือสี่ใบเนี่ยมันมันต่างกันยังไง
ก็ตอนนี้ใบแรกกับใบที่สองก่อนนะใบแรกใบแรกก็คือมัน
อ่า
มันวิ่งต้นดีพี่แต่ปลายไม่ได้
อ๋อ
ปลายมันมันมันยานไปเลยอะแต่ต้นมาปึ้ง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 เลยแต่ปลายมาแบบมาไม่ได้อะพี่คือไล่สเตอร์หาแล้วก็ตัด
อ่า อือฮึ
อ่าพอไล่สเตอร์น้อยหาก็กลายเป็นว่าออดไอห้อย
อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นใบที่สองวิ่งกว่าตอนนี้กำลังไล่ใบที่สองอยู่ครับ
อ๋อแล้วใบที่สามที่สี่อะคืออะไร
ใบที่สามที่สี่ก็คือเป็นผ่าเปิดครับพี่
อ๋อผ่าเปิด
คิดว่าน่าจะวิ่งอยู่แล้วแต่ว่าอยากไล่ท่อผ่าหมกให้วิ่งก่อน
อ๋อ
ใช่
คือสาเหตุที่มาทำแบบนี้คือหลักๆคือยังไงจะทำให้น้องๆดูด้วยว่าการไล่รถเป็นแบบนี้หรือว่า
ใช่ครับใช่แล้วก็จะทำให้เป็น
ยังไง
แนวทางด้วย
ครับ
คนอื่นจะได้ไม่ไม่เสียตังค์เยอะเพราะอย่างที่ผมลงทุนมาเนี่ยสเตอร์ก็หลายตัวพี่หลายชุด
อืม เออใช่ใช่
ใช่ครับมีสิบสามสิบสี่สิบห้า มีสามสิบใช่ป่ะแล้วก็สามสองเนาะสามเอ็ดมีป่ะ
สาม
อืม
สามเอ็ดไม่เอ้ยสามไอสามสองเอ้ยสามเอ็ดไม่มีสามเอ็ด
สามสิบ สามสิบแล้วก็สามสองแล้วก็สามสามสามสี่สามห้าสามเจ็ด
อ่า
ครับมีเกือบจะทุกเบอร์เลยไล่
โอ้โห คือ สสเตอร์สามสิบกว่านี่มันเป็นของคนน้ำหนักเยอะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ตอนนี้ เป็นรถเดิม
อ่า
มีท่อใบเดียวตอนนี้ไล่อยู่สิบห้าสามห้าครับ
สิบห้าสามห้า
ใช่แล้วตอนนี้กำลังจะลงสิบห้าสามสี่
อ๋อที่เราไปขี่ก่อนหน้านี้คือสิบห้าสามห้า
ใช่ครับตัดอยู่ร้อยยี่สิบห้าครับ
อ๋อ อ๋อมันตัดก่อน
ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณเนี้ยผมคิดว่านะไม่ไม่น่าจะใช่ร้อยยี่สิบห้า
อืมอืม อืม
นะครับเพราะว่าพี่น้ำตัดร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม
พี่ไม่ตัด
แต่มันร้อยยี่สิบห้าถูกปะ
ใช่
แต่ของผมฉีกออกไปเรื่อยๆใช่ไหมแปลว่าของผมประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณนี้ครับ
ใช่ อ๋อ
แต่แต่ผมมองมองอาจจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ประมาณน่าจะร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ่าอ่า ซึ่งเอ่อการไล่สเตอร์เนี่ยเออเบลใช้เทคนิคไหนหรือว่าไปหาข้อมูลจากไหนที่
ก็ เอาความรู้สึกส่วนตัวพี่แล้วก็บวกกับอัตราทดในตารางที่เขาให้มา
อ่า
ครับ
มีใครสอนก่อนหน้านี้ไหมหรือว่า
ไม่มีพี่อันนี้
ศึกษาเองเลย
อันนี้ลองด้วยตัวเองเลยพี่ครับภายประมาณตอนนี้เราเริ่มมาสามวันเนาะก็พอรู้พอรู้เลยพี่ไล่สเตอร์นี่รู้เลย
อ๋อ อ่า
ใช่ครับใช่ครับก็คือเสียบสเตอร์นี้เอ้ยใส่สเตอร์นี้ปุ๊บขันปุ๊บวิ่ง
อ๋อ อ่า
อ่าแล้วก็ทั้งจับ จี พี เอส ทั้งเอา เอ็ม ที วิ่งตามพี่แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่มันขึ้นมาแล้วก็ใส่ท่อนี้ปุ๊บไล่สเตอร์นี้ปุ๊บอ่าก็วิ่งขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยตอนนี้ก็
อ่า
น้ำหนักเก้าสิบรถเดิมอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปด จี พี เอส นะ
ร้อยสิบแปด ที พี เอสอืม
ใช่จากร้อย จากเดิมๆวิ่งอยู่ร้อยศูนย์สี่
อืม
แล้วก็ ตอนนั้นไล่สเตอร์วิ่งอยู่ร้อยศูนย์ห้าศูนย์หก
อ่า
กลายเป็นร้อยสิบแปดเลยพี่
อ่า
ขึ้นมาเยอะเยอะมากพี่
ซึ่งต้องบอกว่ามันคือล้อแม็กด้วย
ใช่ครับล้อแม็กครับ
นะฮะล้อแม็กด้วยยางอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
อ่าข้างหน้าสองร้อยข้างหลังสองสองห้าครับ
โอ้เป็นแบบสไตล์อินโดเลยนะครับวัยรุ่นอินโดเลยนะครับนะ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าได้ล้อซี่ผมว่าน่าจะมากกว่านี้
อืมมันน่าจะเบากว่านี้ครับ
ใช่แต่ไม่มีแคมนะพี่ถ้ามีแคมผมว่าน่าจะไปกว่านี้เยอะแล้วแหละ
เออ
แต่ตอนนี้
เดี๋ยว
ตอนนี้ยังทำแคมไม่เป็นพี่
อืม อ๋อ
ใช่เดี๋ยวผมจะขึ้นกรุงเทพไปก่อนไปไปไปให้ช่างเขาสอนก่อน
อืม คือ เบลต้องการหาว่า รถเดิมๆเนี่ยท่อใบเดียวเนี่ย
ใช่มันจะวิ่งเท่าไหร่ใช่ครับแล้วท่ออันไหนมันจะวิ่งเร็ววิ่งดีกว่ากันอะไรประมาณนี้
มันวิ่งได้เท่าไหร่ อืม อ่าฮะ
ตอนนี้ผมใช้ท่อสำนักช่างตัวอยู่ครับทั้งสี่ใบเลย
สี่ใบ
ใช่ครับทั้งผ่าหมกคอยี่ห้าผ่าหมกคอยี่แปดผ่าเปิดคอยี่ห้าผ่าเปิดคอยี่แปดครับ
อ่าฮะ
ไล่ทั้งสี่ใบเลยพี่แต่ตอนนี้ไล่แค่สองใบก็เอาเรื่องเลยพี่ใช้เวลาสามวันเลยพี่
เยอะ อ่าฮะ
มันไม่ค่อยมีเวลาพี่ส่วนมากผมจะมีเวลาแค่ตอนกลางคืน
อืมตอนนี้ก็
แต่ผ่าหมกบอกเลยว่าเสียงเหมือนท่อเดิมเลยพี่
ใช่ใช่
ใช่ครับ
พี่ก็แยกไม่ค่อยออกว่ามันยังไงแต่มันน่าน่าจะขี่ได้เบาคันเร่งคันเร่งจะเบานิดนึง
ครับ
แต่ถ้าทับผ่าเปิดมันน่าจะสะใจกว่านิดนึงอะ
ใช่ครับผ่าเปิดผมผมคิดว่าน่าจะน่าน่าจะมากว่านี้พี่
แล้วรอบมันจะไม่อั้น แล้วคิดว่าท่อสูตรล่ะ
ท่อสูตร
จะลองไหมหรือว่ายังไง
ท่อสูตรน่าจะไม่ลองพี่เพราะว่ามันเอาไว้ใช้งานนะพี่พอเราลองท่อสูตรมันวิ่งก็จริงแต่เราใช้งานไม่ได้มันโดนตำรวจพี่เราก็ต้องเอาเอาแค่เอาแค่ที่แบบน้องๆเขาทำกันอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า อ๋อ อ่า อ่าอ่าอ่าโอเค
ใช่ครับแต่ถ้าน้ำหนักเก้าสิบโลผมบอกเลย step ผมไม่เอาเรื่องพี่
อ่า
คือคือคิดว่าน่าจะดีอ่ะเพราะมันผมเพราะผมลองแล้วมันก็น่าจะมีแค่นี้แหละ
อืม
ก็ก็คงเอ้ยเดี๋ยวก็คงไม่ได้แบบมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ บินก็จะออกไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับบินออกเป็นดีมพี่ร้อยสิบเหมือนกันก็ถือว่าอยู่ในเวทร้อยสิบ
ดีมร้อยสิบครับ
อ๋อ
พี่
ได้ได้บอกได้บอกคนดูยัง
ใช่ ก็
ยังในในช่อง
ยังใช่ไหม
ยังหมกหมกไว้อยู่
ยังยังยังแต่คลิปพี่น่าจะนานอยู่กว่าจะลง
<laughs> ไม่เป็นไรบอก
ไม่เป็นไร
ลงได้เลยพี่
ได้เลยครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เดินทางไปเอาแล้วครับผม
พรุ่งนี้ไปเอารถแล้ว
อ๋อ
คือดันดันดันแบวรถเลยครับผม
โอ้โหแล้วทำไมต้องไปที่นู่นน่ะ
ก็คือ ยังไงอ่ะคือเราอยากไปรับแบบด้วยตัวเองบ้างครับแบบแบบมัน
อ๋อ
ไปอะไรอ่ะแบบไปรับน้องอะไรประมาณนี้กลับมาอยู่ที่บ้านเราอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ ต่อเลยตั้งโซ่
ดีเนาะ
ไม่เดี๋ยวตอนขันมันจะเข้าแน่นครับ
ก็หลายคนถามนะครับว่าทำยังไงให้ล้อลื่นนะครับมันก็อยู่ที่การตั้งโซ่ด้วยอะไรด้วยนะฮะนะฮะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ใช่เลยครับ
ฮะ
ตั้งโซ่สำคัญครับ
อ่าฮะ
สำคัญมากเลยครับสำหรับผมสองคนนะ
อ่าฮะ
ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะ มองว่ามันสำคัญไหมแต่สำหรับผมสำคัญมากเลย
เดี๋ยวให้เบลไปลองเดี๋ยวก็กลับมาว่าสัมภาษณ์ว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตัดไปช่วงนั้นเลยนะครับ จะห้าทุ่มแล้วครับ อืม โอเค เดี๋ยวมาให้คำตอบครับ ไปแล้ว โอ้โห เอาจริงวะเนี่ยเดี๋ยวมาถามมือกล้องดีกว่ามือตัดต่อของทีมงานอิกึนะครับ โอเคครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
นี่ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเอ่อน้องภูครับ
คือปกติเบลเขาจะทำรถตอนกลางคืนเนี่ยครับ
ครับผมช่วงกลางคืนครับกลางวันเล่นเกมทั้งวันน่ะ
อ๋อ
อ่างานการไม่ทำครับ
ดีดกลางคืน
ดีดดีดกลางคืนครับเสพเยอะ
โอ้โห
ครับผม
สุดยอดจริงๆห้าทุ่มเนี่ยยังไม่นอนดีดแล้ว
ครับยังไม่นอน ดีดดีด
โอเคครับตอนนี้ก็มาเรียบร้อยนะครับมา
ครับ
เป็นไงบ้างครับเบล
ก็หน้าไมค์ขึ้นครับพี่ จากจากทุกทีตัดร้อยยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดใช่ไหมครับตอนนี้ยืนพื้นอย่างต่ำก็ร้อยยี่สิบแปดขึ้น
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
มีแต่ร้อยสามสิบ นะ
ใช่
แต่ว่ามันไม่ชัวร์
อ่า
ไม่ชัวร์แบบทุกรอบแบบร้อยสามสิบเพราะว่าสเตอร์ทดไปเยอะเกินไปพี่
อ๋อตอนนี้เป็นหน้าเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลังครับวันนี้ทำไม่ได้พี่เพราะว่าไม่มีที่ตัดโซ่
อ๋อ เออเออมันมันมันสุดหางปลาแล้วนะครับตอนนี้
ใช่ ใช่คือคือถ้าสมมติเราใส่เป็นข้างหน้าเป็นสิบสามข้างหลังเป็นสามสิบมันจะต้องตัดโซ่
อ่า
แต่ตอนนี้คือมันไม่มีที่ตัดโซ่ก็ต้องรอพรุ่งนี้ครับ
ครับอ๋อ
คือสเตอร์คิดว่าน่าจะจบที่สุดน่าจะเป็น สิบสาม สามสิบ
อืม
พี่สิบสาม สามสิบครับ จบที่สุดแล้วเพราะว่าตอนนี้รู้สึกมันห้อยไปนิดๆแต่ไอ้บินพอใจนะ
อืม อ่า ครับ
ในเรื่องของความเร็วเพราะว่ามันร้อยสามสิบแล้วนะ
ก็คือมันขึ้นมามันขึ้นมา จากไอ้ก่อนหน้าเนี้ยมันอยู่ที่ร้อยยี่สิบยืนยืนเลยนะพี่
ครับ
ยืนยืนเลยแต่ตอนนี้มัน ยืนยืนอยู่ที่ร้อยยี่สิบสองยี่สิบสาม
อืม
อืมอยู่ประมาณนี้
ของหน้าไมค์ เอ็ม ที
ใช่หน้าไมค์ เอ็ม ที นะครับ
ก็ประมาณนี้ครับทุกคนเผื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่แบบว่าอยากจะลองทำรถเอง
อ่า
ที่ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเครื่องเลยเมื่อก่อนพูดกันตลกตลกนะพี่น้ำ
อ่าฮะ
กว่าผมจะทำร้อยยี่สิบได้เนี่ยหน้าไมค์ปกติเนี่ยผมต้องไปทำเครื่องเลยนะ
อ๋อ
เมื่อก่อนนะในยุคที่แบบว่า หกแปด ปีที่แล้วอะ
อ่า
ใช่กว่าจะทำได้ร้อยสามสิบแล้วเนาะยากมากนะเดี๋ยวนี้แม่งท่อใบเดียวสเตอร์อย่างเงี้ยผมยังงงกับตัวเองเหมือนกันว่า มันมาได้เนาะ
ใช่
น้ำหนักเราอะพี่มันเยอะนะเก้าสิบโลอะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ประมาณนี้
โอเค
เนาะ
ใช่
โอเคครับผม
ง่วงนะครับจะจะเที่ยงคืนละไม่ไหวละเดี๋ยวขอไปนอนกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ได้ บ๊ายบาย